อาจารย์ศิโรตม์มาอีกแล้วอ่ะ ยืนตรงข้ามกันเลยเนี่ย นู้นตรงคนเสื้อสีขาวอ่ะ สีน้ำเงินมาบังแล้วอ่ะ อาจารย์ศิโรตม์กำลังรายงานของ Voice ที วี เขาไง นู่นน่ะกำลังรายงานอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน เนี่ยเดินมาแล้ว นี่ไงอาจารย์ศิโรตม์เดินมาแล้ว กำลังรายงานอยู่ ก็เป็นแฟนคลับอาจารย์ศิโรตม์ไง อาจารย์ศิโรตม์ไปตรงไหนก็ตามเข้าไปเนี่ย แต่เนี่ยมันกำลังจะเต็มพื้นที่แล้วไง พอเห็นอาจารย์ศิโรตม์ก็เลยถ่ายซะเลย พอมันเต็มพื้นที่มันก็เก็บไม่ได้ไง อ้าวไปไหนแล้วล่ะ รองเท้าหลุด เชือกรองเท้าหลุด ลงไปผูกเชือกรองเท้าอยู่ ตอนเนี้ยน่าจะใกล้ๆสองทุ่มแล้วมั้ง เดินมาถึงเนี่ย เอ่อ ประมาณจำไม่ได้แล้วอะสองโมงมั้ง สองบ่ายสองโมงอะ แล้วก็เดินเดินเนี่ย เข้าทางนู้นออกทางนี้ ตอนนี้น่าจะใกล้ๆสองทุ่มแล้วล่ะ แล้วก็ที่ถ่ายจัดเก็บเต็มแล้วไง ก็เลยไม่รู้จะทำไง แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะดาวน์โหลดอัพโหลดได้นะ เอาดูเขาเขียนอะไรที่พื้นกันเนี่ย สารเสพติดอำนาจ เสรีภาพสื่อ ให้ โอ้ยมืดมองไม่เห็นดีแล้วแหละ บางอย่างมันถ่ายไม่ได้ไง โอเคดูฝั่งนู้นนะ ถ้าถ้า อัพโหลดได้ก็จะอัพโหลดส่งให้เนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่จัดเก็บมันเต็มไง เมื่อยมากเลย เดินนานมาก ยังไม่ได้นั่งเลยตะคริวจะกินขาอยู่แล้วอะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นไง เห็นเหตุการณ์ว่า ตอนเนี้ยเขาอยู่กันตรงเนี้ยเขาเป็นยังไงกันมั่ง มีฝรั่งมาถ่ายด้วยนะคุณ แล้วไม่รู้ว่าฝรั่งจะเอาส่งไปให้บ้านเขาหรือเปล่าอีก ก็บ้านเราเป็นแบบเนี้ย ต้องยอมรับสภาพ เด็กเล็กมากันหมด ผู้ใหญ่ก็ ทำอะไร ไม่เหมาะไม่ควรเยอะแยะ เด็กก็ควรจะสามารถพูดได้บ้าง เด็กเขาก็รวมกันแล้วก็มาพูดกัน ก็สมควรจะฟังแอร์ดูอันนี้หน่อย เล่นคนเดียวนะ จัดเต็มคุณดูดิ เออ สวยด้วยอ่ะ เหมือนเดินเล่นกลางคืนเลยอ่ะ หาอาหารกิน แล้วก็เดินไป เดินเมื่อยก็โทรหากัน แจ้งว่าจะกลับ ก็กลับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวกันนะ ถ่ายให้เต็ม ตามเวลา ไม่งั้นเดี๋ยวจะโหลดลงไม่ได้ นี่ยังหา พ่อบ้าน ไปตรงไหนก็ไม่รู้ หายากมากเลยเพราะว่าเขามีจัดกันหลายกลุ่มไง คงต้องกลับไปรอที่รถแล้วแหละ เพราะว่า เขาเอาโทรศัพท์มาแต่โทรศัพท์ ไม่เอาที่ชาร์จแบตมาไง แต่ว่า ของ เราเองก็ชาร์จจนหมดอะ อ้าวอันนี้คือ อ๋อ นี่คือ อะไรนะ พยาบาลวารันเทีย เออ เขาก็นั่ง บอกกัน เออ แต่เขาก็ไม่ให้เราถ่ายเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่ปลอดภัย เอาไม่ถ่าย ไม่ได้หรอก เดี๋ยวพวกกันไม่ปลอดภัยแย่เลยอะ แต่ขนมจีนเจ้านี้เขาก็โอเคนะ เคยกินแล้วแหละ โอ้ สงสัยต้องกลับไปรถอะ ทีนี้จะกลับรถ คุณสามีก็ไม่มาสักทีไปตรงไหนเราก็ไม่รู้อะ อันนั้นคือยูเนียนมอลล์นะ ไปทางนู้นนะไปยูเนียนมอลล์ เออยูเนียนมอลล์เขามาอยู่ใกล้ๆกับ เซ็นทรัล เพราะงั้นเขาก็ต้องขายถูกกว่าสิ ถ้าขายไม่ถูก ก็จะขายไม่ได้ไง เดี๋ยวไปดูทางหอยทอดทางนู้นก่อน ตรงนี้เริ่มมืด ตรงนี้มืด แต่ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนอ่ะ นี่ก็กั้นห้ามเข้าอ่ะ เลยเดินไปหาร้าน หอยทอด หอยทอดจิรพันธ์ เออ ไปหาหอยทอดกินดีกว่า ตรงนี้มืดไปหมดเลยอ่ะ ข้างบนคือ อะไรนะ รถไฟฟ้า อ๋อ อันนี้เขาลอดได้อ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยลอดไปเนาะ มืด มืดแล้วอ่ะ ทางนู้นนะมืดหมดเลยอ่ะ ร้านอะไรปังปัง โห ร้านปังปังมาตั้งซะไกลเลย สงสัยมาตอนกลางคืน ตอนที่เขาตั้งกันหมดแล้ว เออ เราอ้อมไปก็ได้นี่ จะไปเดินผ่าเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา มืดเลยตรงเนี้ย เขาจะหาที่เดิน ไปตรงร้านหอยทอด คุณเอ้ย ตั้งแต่มาม็อบนี่นะ มาด้วยกินด้วยอ้วนปักเลยอะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะ ลองส่งเข้า YouTube ไม่รู้จะได้เปล่า เพราะเมื่อกี้พื้นที่เต็มไปแล้ว เขาบอกว่ามันอาจจะทำให้การถ่ายของเรา เอ่อ สูญเปล่า แต่ก็อยากทำไง อู้ ตรงนู้นยิ่งสว่างอยู่เลยคุณนู่นนู่น แต่เราก็คงมาจากทางนั้นนั่นแหละนะ แล้วเราเดินอ้อมมาไงคุณ <laughs> ลืมไป โอเค แค่นี้ก่อนนะ ถ้ายังไงคุณอย่าลืม Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แค่นี้นะ